เป็นงานผ้าคลุมที่ต้องบอกเลยนะคะว่า high-end สุดๆนะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะใช้เลือกผ้าลูกไม้นะคะ เมตรละเป็นหมื่นเลยนะ มาดูความสวยของผ้าลูกไม้ดูสิคะ มีงานทั้งลูกไม้นะคะ งานปักนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าใช้ลูกไม้ครึ่งท่อนนะคะ แล้วความหรูหราจะ drop ลงนะคะ ไม่เลยเพราะว่าเราเลือกใช้ผ้าลูกไม้อย่างดีนะคะ ความหรูหราก็จะไม่ drop ลงแม้แต่น้อยนะ สามารถใส่ได้ทั้งงานพิธีนะคะ งานหมั้นนะคะ งานยกน้ำชานะคะ เราก็นั่งสวยๆนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะอ่าไม่ต้องกลัวเลยนะว่าพุงจะปิ้นต้นแขนจะใหญ่นะคะ เพราะว่างานผ้าคลุมเนี่ยเขาก็จะอำพรางให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็หรูหราสุดๆนะ ไม่ว่าจะรับไหว้นะคะ ยกน้ำชานะคะ ก็เอาอยู่สุดๆเลยเห็นไหมคะว่านั่งหลังตรงๆนะคะ ยิ้มแย้มนะคะ ก็สวยงามแล้วนะ จะได้ภาพถ่ายสวยๆนะ เก็บไว้เป็นความทรงจำแน่นอนนะคะ หรือแม้กระทั่งจะยืนนะคะอ่ะก็สวยเหมือนกันนะคะ ถ่ายรูปที่ backdrop นะคะ ก็ดูหรูหราเอาอยู่นะคะ แล้วก็ธีมสีนะคะ สีฟ้าสีเทานะคะ สวยมากๆนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสวยกว่าในรูปนะคะ ก็ต้องมาดูตัวจริงของชุดนะคะ แล้วก็ต้องมาลองด้วยนะคะ อย่าลืมนัดหมายเข้ามาลองแบบลองไซส์นะคะ แล้วพบกันค่ะ